บริษัท Yes iStyle จำกัด เสนอ English for You by Yes iStyle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเฟิร์นอีกครั้งนะคะ ในรายการ English for You by Yes iStyle วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง preposition ค่ะ หรือว่าคำบุพบทที่มีชื่อว่า on, next to แล้วก็ between นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมาทำความรู้จักคำว่าคำบุพบทกันก่อนนะคำบุพบทหรือ preposition คืออะไร ก็คือคำที่แสดงตำแหน่งนะคะ หรือเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคำนามคำสรรพนามนะคะ ก็คือ pronouns นะ หรือว่าวลีที่เรียกว่า phrase นั่นเองนะคะ เชื่อมทั้งหมดนี้นะคะ หรือว่าเชื่อมระหว่างประโยคก็ได้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยคำบุพบทจะวางไว้หน้าคำนามนะคะ เอาล่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน preposition of place ค่ะ นั่นก็คือคำบุพบทที่บอกสถานที่นะคะ บอกว่าอะไรอยู่ที่ไหน ใครอยู่ที่ไหน หรือว่าสิ่งของอันนั้นอยู่ตรงไหนนะคะอ่ะเริ่มจากคำแรกนะคะคำว่า on ค่ะ on แปลว่าบนนะคะ จะใช้กับ surface ค่ะ surface ก็คือพวกที่เป็นพื้นผิวราบๆอย่างนี้นะ อย่างเช่นคำว่า on the floor นะคะ on the floor ก็คือบนพื้นนะคะ on the wall on the wall ก็คือบนกำแพงนะคะ หรือว่า on the bed นะ แปลว่าบนเตียงนะคะ on the table บนโต๊ะนะคะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพื้นผิวที่เป็นพื้นผิวราบๆนะคะ ตัวอย่างค่ะ What's that on the floor นะคะ What's that on the floor ก็คืออะไรอยู่บนพื้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ I'll put this picture on the wall นะคะ แปลว่าฉันจะแขวนรูปนี้ไว้บนกำแพงนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าคำว่า put เนี่ยเราจะแปลได้ว่าวางเนาะ แต่ว่าดูจากบริบทแล้วมันก็ต้องแปลว่าจะแขวนรูปไว้บนกำแพงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Billy is reading on the bed นะคะ ก็คือ Billy เขากำลังอ่าน อ่านอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่บนเตียงนะคะ นอกจากนี้นะคะคำว่า on เรายังใช้กับ flat surface ก็คือพื้นผิวราบนั่นแหละที่เป็น flat ก็คือแบนๆอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น on the river นะคะ บนบนแม่น้ำหรือบนน้ำนะคะ หรือว่า on the coast ก็คือบนชายฝั่งนั่นเองค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ Bangkok is on the เจ้าพระยา River นะคะ ก็แปลว่ากรุงเทพตั้งอยู่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ Brighton is on the south coast of England นะคะ ก็คือเมืองไบรตันเนี่ยตั้งอยู่บนชายฝั่งทางใต้ของประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ Coast แปลว่าชายฝั่งนะคะ South Coast ก็เลยเป็นชายฝั่งทางใต้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังใช้คำว่า on กับชื่อถนนด้วยนะคะ อย่างเช่น His house is on the Rama nine Road นะคะ ก็คือบ้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่บนถนนพระรามเก้านะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ The post office is on Phaya Thai Road นะคะ Post office แปลว่าไปรษณีย์ใช่ไหมคะไปรไปรษณีย์นะคะ ตั้งอยู่บนถนนพญาไทนั่นเองนะคะ และยังมีอีกค่ะ on นะคะ ใช้ได้กับพาหนะนะคะ ที่ไม่มีหลังคา ย้ำนะคะ ต้องไม่มีหลังคานะคะ อย่างเช่น on a bicycle นะคะ on a bicycle ก็คือบนจักรยาน on a horse นะคะ ก็คือบนม้านะคะ หรือว่า on a motorcycle ก็คือบนมอเตอร์ไซค์นะคะอ่าหรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ Maria is riding on a motorcycle นะคะ ก็คืออะไรคะ Maria กำลังขี่ ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นเองนะ ก็เหมือนกับกำลังขี่รถอะขี่อยู่บนมอเตอร์ไซค์นะคะ is riding แปลว่ากำลังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่นะคะอ่ะต่อไปค่ะ Jack is on a big white horse นะคะ Jack is on a big white horse นะคะ ก็คือแจ็คเขากำลังอยู่บนม้าสีขาวนะ ตัวใหญ่ด้วย big white horse แปลว่าม้าตัวใหญ่แล้วก็สีขาวนะคะ เราจะไม่ใช้คำว่า on กับพาหนะที่มีหลังคาอย่างเช่นรถยนต์ คือภาษาไทยอ่ะพูดได้ใช่ไหมว่าอยู่บนรถอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษถ้าเราใช้ on a car จะมีความหมายว่าเราอยู่บนหลังคารถค่ะ ก็ใช้กันอย่างระวังด้วยนะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปคำว่า next to นะคะ next to แปลว่าข้าง ติด หรือว่าถัดจากนั่นเองค่ะ ตัวอย่างค่ะ This coach is standing next to the football field นะคะ This coach is standing next to the football field นะคะ ก็คือโค้ชก็หมายถึงครูฝึกสอนหรือเราแปลทับศัพท์ว่าโค้ชได้เลยเนาะ ก็โค้ชนะคะกำลังยืนอยู่ข้างๆสนามฟุตบอลนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ Our room is next to the fire exit นะคะ ก็คือห้องของพวกเราตั้งอยู่ข้างๆ หรือว่าถัดจากประตูหนีไฟนะคะ โอเคค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ The man who is sitting next to Paul is his father นะคะ แปลที่ the man ก่อนนะ ก็คือผู้ชาย ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ who is sitting next to Paul who ในที่นี้นะคะ เป็นคำขยาย the man ข้างหน้านะคะ อ่า เราจะแปลได้ว่าผู้ชายที่กำลังนั่งอยู่นะ is sitting แปลว่ากำลังนั่งอยู่ Next to Paul ก็คือข้างๆ Paul หรือว่าถัดจาก Paul ไปนะคะอ่า is his father ก็คือพ่อของเขานั่นเอง is เป็นอยู่คือใช่ไหม คือ his father พ่อของเขานะคะอ่าก็จะเป็น the man who is sitting next to Paul is his father คือผู้ชายที่นั่งถัดจาก Paul เนี่ยคือพ่อของเขาค่ะอ่าและที่สำคัญนะคะ next to สามารถแปลได้ว่าเกือบจะอ่า nearly หรือว่า almost นะคะ แปลว่าเกือบจะ เรามาดูประโยคตัวอย่างดีกว่าค่ะ He sold his house and has no job and now he has next to nothing อ่ะค่อยๆแปลนะคะ He sold his house นะคะ แปลว่าเขาขายบ้านนะ sold ก็คือขายไปแล้วแหละ and has no job นะคะ ก็คือและไม่มีงานเนาะ Now he has next to nothing ก็คือและตอนเนี้ยเขาก็คือเกือบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ ก็คือไม่มีอะไรแล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ I bought this antique chair for next to nothing นะคะ I bought this antique chair for next to nothing ก็คือ antique ก่อน antique นะคะ แปลว่าโบราณนะคะ หรือว่าเก่าแก่นั่นเอง bought ก็คืออดีตของคำว่า buy นะ เพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องใช้ bought นะคะ ฉันซื้อเก้าอี้โบราณตัวนี้มานะคะ for next to nothing ก็คือเหมือนเหมือนได้ฟรีอะซื้อมาถูกมากนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำนวนนะคะ และยังมีอีกค่ะ next to นะคะ สามารถแปลได้ว่านอกจากนี้ค่ะ เหมือนกับคำว่า aside from นะคะ aside from in addition to นะคะ in addition to แล้วก็ besides นั่นเองนะคะ เหมือนกับ สามคำนี้เลย แปลว่านอกจากนี้ค่ะ ตัวอย่างค่ะ Next to fried rice chicken curry is my favorite dish นะคะ ก็คือนอกจากข้าวผัดแล้วนะคะ fried rice คือข้าวผัด นอกจากข้าวผัดแล้ว แกงไก่ก็คืออาหารจานโปรดของฉันเช่นกันค่ะ ต่อไปค่ะคำที่สามนะคะคำว่า between แปลว่าระหว่าง ในระหว่าง ระหว่างระยะ หรืออยู่กลางนะคะอ่ะจะเป็นการพูดถึงสิ่งสองสิ่งเนาะ เพราะคำว่าระหว่างมันก็ต้องมีสิ่งสองสิ่งอยู่แล้ว ตัวอย่างค่ะ My school is located between Tesco and the market นะคะ โรงเรียนของฉันตั้งอยู่นะคะ is located แปลว่าตั้งอยู่ ระหว่าง Tesco and the market ก็คือตั้งอยู่ระหว่าง Lotus Tesco Lotus แล้วก็ตลาดเนาะ ต่อไปนะคะ We are now between Bangkok and Chonburi นะคะ ก็คือเราตอนนี้เราอยู่ระหว่างกรุงเทพและชลบุรีนั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูสิ่งที่น่าสนใจของคำว่า between กันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ The war between two countries just started นะคะ The war between two countries just started อ่ะ อันเนี้ยเราจะใช้ between กับ two countries นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบเออประเทศอะไรกับประเทศอะไร แต่ว่าเรารู้แล้วแหละเหมือนเหมือนภาษาไทยที่บอกว่าระหว่างสองประเทศแค่นั้นก็ได้นะคะ ต่อไป the war between you and me will never end นะคะอ่ะ the war between you and me will never end ก็แปลว่าสงครามระหว่างเธอกับฉันเนี่ยไม่มีวันจบลงแน่นอนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ระหว่างคนสองคนได้เช่นกันนะคะอ่าต่อไปนะคะ We can divide the money between them and us นะคะ ก็ใช้ between กับคำว่า divide ได้นะคะ คือการ divide คือแบ่งนะ แบ่ง divide the money ก็คือแบ่งเงินใช่ไหม แบ่งเงินระหว่างใครกับใคร แบ่งเงินระหว่างอะไรกับอะไร หรือจะแบ่งอะไรก็ได้ ก็คือ meaning ก็คือเราใช้ divide กับ between ได้นะคะอ่าอันนี้ก็จะแปลว่าเราสามารถแบ่งเงินระหว่างพวกเรากับพวกเขาได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะจะให้นักเรียนเติม preposition of place นะคะ ลงในช่องว่างค่ะ ข้อแรก Their houses are blah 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 พหลโยธิน Road นะคะ ง่ายมากๆ keyword อันนี้นะคะ ครูเฟิร์นได้กล่าวไปแล้วตอนแรกเลยนะคะว่าคำบุพบทส่วนใหญ่จะอยู่หน้าคำนาม เพราะฉะนั้น keyword นะคะ เราดูคำนามข้างหลังเลยค่ะ พหลโยธิน Road นะคะ ก็คือชื่อถนนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นชื่อถนนเราใช้อะไรคะ ต้องใช้ on นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น their houses are on พหลโยธิน Road นะคะอ่าแปลว่าบ้านของพวกเขาเนี่ยอยู่ตั้งอยู่บนถนนพหลโยธินนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะข้อสองนะคะ Thailand is blah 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 Myanmar and Cambodia นะคะอ่ามีประเทศสามอัน Thailand แล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็เมียนมาคืออะไรคะพม่านะ และ Cambodia ก็คือกัมพูชานั่นเอง เรามีสามคำให้เลือกนะคะ ก็คือบนใช่ไหม on บน between แปลว่าระหว่าง แล้วก็ next to แปลว่าถัดจากนะคะ ข้อนี้นะคะอ่ะถ้าเราลองใส่ตามคำแปล มันก็จะสามารถรู้ได้แหละเนาะ มันก็ง่ายใช่ไหมคำนี้ เพราะว่ามันมี keyword ก็คือสิ่งสองสิ่งอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเราควรใช้อะไรคะ ที่มันอยู่กับสิ่งสองสิ่งได้ อยู่บนก็ไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าอยู่ next to มันก็จะแปลกๆ เป็นแบบไทย ประเทศไทยอยู่ถัดจากก็ไม่ใช่เนาะ ก็จะเป็นอ่าระหว่างนะ between นั่นเองนะคะ ก็จะเป็น Thailand is between Myanmar and Cambodia ก็คือประเทศไทยตั้งอยู่ระหว่างประเทศพม่าและกัมพูชานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สาม ค่ะ เป็นประโยคคำถามนะคะอ่า Is the hospital blah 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 the bank นะคะ Is the hospital blah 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 the bank the bank นะคะอ่ามีสถานที่สองอัน แต่มาดูค่ะว่าจะเราจะแปลว่าอะไร โรงพยาบาลอยู่ธนาคารหรือเปล่าอ่าอยู่อะไรดี ตัดไปเลยข้อแรกนะคะ on ไม่ใช่แน่นอนนะ อยู่บนธนาคารไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะ on เราใช้กับ surface นะคะ หรือว่าพาหนะที่ไม่มีหลังคาเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเหลือสองอย่าง อะไรที่ใส่แล้วประโยคจะ complete มากที่สุดคะ ก็จะต้องเป็น next to นั่นเองนะคะ แปลว่าโรงพยาบาลอยู่ถัดจากธนาคารหรือเปล่านะคะทำไมเราถึงไม่ใช้ between ล่ะ เพราะว่า between ต้องใช้กับคำนามสองสิ่งนั่นเอง ถ้าสมมติ the bank แล้วมีอะไรมาตามมาด้วยเป็นคำนามอีกอันนึงเป็น and แล้วก็คำนามอีกอันนึงเนี่ยอาจจะใช้ between ได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อ สี่ Joe likes riding blah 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 a horse นะคะ ง่ายมากๆ keyword อันนี้ a horse นั่นเองนะ เราใช้อะไรคะ on นั่นเองนะคะอ่าก็จะเป็น Joe likes riding on a horse นะคะ ก็คือ Joe ชอบขี่ม้านั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ You should divide this cake blah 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 you and your sister นะคะอ่า divide เมื่อกี้ที่ครูเฟิร์นย้ำไปนะคะ divide ใช้กับอะไรได้คะ มีอยู่คำเดียวเลยนะ ใช้กับ between นั่นเองนะคะ ก็คือแบ่งคำนามอันนี้นะ ก็คือแบ่งเค้ก between คนนี้กับคนนี้นะคะ ก็จะเป็นเธอสามารถแบ่ง หรือว่าเธอควรแบ่งเค้กอันเนี้ยระหว่างเธอกับพี่สาวหรือน้องสาวของเธอนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดการทำ on between next to ที่ทั้งหมดนี้นะคะเป็น preposition of place นะคะ ก็สามารถแบ่งได้ง่ายๆเลยเนาะดูจาก keyword ต่างๆนะคะ แค่จำ keyword ได้ว่าคำไหนใช้กับสถานการณ์ไหนนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ครูเฟิร์นขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ กับรายการ English for You by Yes iStyle ไปละค่ะ
English for You by Yes iStyle.